สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็ได้เมนูแกงอ่อมฮวกเด้อค่ะพี่น้อง พอดีแม่ป้าไปย่างตลาดมาค่ะ พอดีไปเห็นฮวก เขาวางขายอยู่เกิดสนใจค่ะ คิดอยากขึ้นมาทันทีเลยก็ได้ มาอ่อมเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเก็บผักสวนครัวอยู่บ้านของเราเองเนาะค่ะ เก็บผักอีเลิศค่ะพี่น้อง เกิดหลายหลายค่ะ หน้าฝนแตกเป็นกอๆอยู่ค่ะ พอเก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอาฮวกมาล้างทำความสะอาดเด้อค่ะ วิธีการล้างของแม่ป้าบ่ให้ฮวกคาวก็เอาเกลือใส่ค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดออกก่อนค่ะ เวลาเอามาแกงมาอ่อมมันก็จะได้น่ากินเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาหั่นตะไคร้กันเลยค่ะ เครื่องแกงของแม่ป้าก็จะมีตะไคร้ มีหัวหอม แล้วก็พริกสดเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องแกงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาตำให้แหลกเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องแกงของอาหารอีสานของเราก็บ่ได้มีหลายอย่างค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็มาล้างทำความสะอาดผักกะแยงออกค่ะ ผักกะแยงนี่ก็ซื้อมาเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกเองหรอกค่ะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ทีนี้ก็เอาลงไปล้างน้ำค่ะ จากนั้นก็มาหั่นใบชะพลูค่ะ หรือว่าใบผักอีเลิศเนาะค่ะพี่น้อง หั่นลงไป จากนั้นก็เอาลงไปล้างรวมกันเลยค่ะ เตรียมไว้ให้สะเด็ดน้ำเด้อค่ะทีนี้ พอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาแกงอ่อมฮวกกันเลยเนาะค่ะ แม่ป้าก็จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เอาเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงของแม่ป้าก็จะใส่พริกหลอลงไปพร้อมเด้อค่ะ ตามด้วยฮวกค่ะพี่น้อง ฮวกที่เราล้างทำความสะอาดไปแล้วเนาะค่ะ เอาลงไปในขณะที่น้ำร้อนร้อนค่ะ ฮวกนี่ก็จะต้นน้อยๆเนาะค่ะ สุกง่าย ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณหนึ่งทัพพีเด้อค่ะ แม่ป้าก็เฮ็ดหม้อบ่ใหญ่เนาะค่ะ เฮ็ดน้อยน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่แนมเบิ่งในภาพก็คือจั่งหลายเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วทีนี้ก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ รอให้ทุกอย่างเดือดสุกดีซะก่อนเนาะค่ะ อันดับสุดท้ายก็ใส่ผักลงไปค่ะ ผักของเราก็จะมีผักอีเลิศกับผักกะแยงเนาะค่ะพี่น้อง กลิ่นนี่ก็สิหอมฉุยขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง อาหารอีสานเนาะค่ะ ผู้ใดมักกินก็ว่าแซ่บค่ะ แกงอ่อมฮวกของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จากนั้นก็มาเทใส่ถ้วยค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ แม่ป้าก็จะชิมเบิ่งรสชาติให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าแกงอ่อมฮวกของเรานี่แซ่บส่ำใด แต่แม่ป้านี่ให้เต็มร้อยเลยค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ อาหารอีสานนี่แซ่บที่สุดเลยค่ะ